ไงโทษที นี่คือไททัน T ห้าสี่ เอ้ยไททัน ห้าสี่ ดี ฮะ เอาง่ายๆครับมันคือ T ห้าสี่ แหละ แต่แค่เปลี่ยนรูปนิดหน่อย ใช่ ย้อมแมว <laughs> โดยหลักๆของมันจะมีระบบเกาะแปรผันก็ตามนี่แหละ <laughs> อ่ะคืออย่างแรกนะ ผมไม่ได้มารีวิวรถถังฮะ ผมมาเล่น โอเค ไปได้บาย เย้ T ห้าสี่ ดี เอ่อทำไมช้าไง เฮ้ย T สี่เก้าระวัง อือหือ อุ๊ยถ้าโดนนะแหม ผมว่าไปทางขวาได้ไหมไปทางขวาพี่พวกเนี้ย ผู้รถถังหนักงานเข้าแล้ว พี่นัด โอเค โอเค ได้ ทีสี่เก้าเตรียมรัวยิง อีกนัดหนึ่งนัดเดียวนัดเดียวนัดทีสี่เก้าขอร้องขอร้องขอร้องให้บอกว่ายิงทีสี่เก้ายิงยิงไม่โดนยิงดิ เออมันมาเหรอ อุ๊ย แท็กฮิตฮะ โอ้ ฮัลโหลเอสาม ต้นนัด โอเคดีมาก
Nope.
โดนนี่ยิงมาก่อน อู้มุมกดไม่พอ อ่า เดี๋ยวถอยก่อน นี่นั่นอะไรอ่ะมานี่ดิเฮดอีสักนัดดิพวก
Hello there.
แบง โอ้ โอ้โหงานเข้าแล้วไอ้แมว โอเคผมเคลียร์ละ ไม่ยิงพลาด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  แบงเขา เด้งอีกรอบหนึ่ง แบง นายจะไปเหรอพวก น่ะว่าละ อุ้ยไม่ตายด้วย โอ้เจอเพื่อนแถวสอดได้กันด้วย โอ้โห โดน Wait a minute โอ้โห โอ้งานเข้าละ มาสิมาสิ <laughs> ไม่กล้ามาสิมาสิมา โอเคตุยไปแล้ว ไม่ไม่อย่าดันเราเฮ้ยอย่าดันเรา อู้ แปดสิบเอ็ด โอเค เอาล่ะ รถหนักไปจุด ซีนะพวก อ่า ชิปและ ไม่ อย่า ไปจุดไหนก็ได้ ขอไม่ใช่จุด A ขอร้อง จุดนั้นมันลำบากพวก อ่ะ เรามาทำหน้าที่ของสายโซเวียตกัน สวัสดีทีสี่เก้า นายแสบมากนะนะสปอร์ตเราเนี่ย อู้ ทีสี่เก้า หนีเรา หนีเราพวก หนีเราพวก โอ้โห ไม่ต้องละ อ่า โอ้ เดี๋ยว มันมี เอช จี มาเหรอ เอาไปกิน ดีพวก อู้ โดนด้วยฮะ เดี๋ยว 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 อื้อหือ คันนี้แล้วกัน โอเค ฮัลโหลแดมีใครอยู่ไหม ว่างเลยฮะ ไม่มีจริงดิ ตอนนี้กำลังกลัวอยู่ กลัวว่าจะมีคนดันนะดิ เพราะว่าจะมีคนดันมาทางขวาฮะ เอาไปไหม ฮัลโหล ไม่มีทางพวก อือหือ งานละ อือ เอส อี ด้วย ดันดีกว่าทีนี้ โอเค เล่นได้แล้วตอนนี้ โอเค มาตีพวก โอเค โดน โดน <laughs> ยิงไม่เข้าอีกแล้ว พักกันเถอะ เออ นั่นแหละดีมาก โดน โอเค ตุย
Hi.
เย่ โอเคครับ งานเข้าแล้ว ถอยก่อนดีกว่า ปล่อยมาเล่นไปเถอะ มันถอยละ เว้ยจริงๆจะขาดหลายรอบปะเนี่ย เฮ้ย ไป เอาละ เราไปทางขวากันฮะ ใช่ โอ๊ย <laughs> โอเค ขอเสียบนะแล้วกันนะ ผม ไม่นะไม่โอ้โห หนีเราท่าหนีเรา แดงหมดเลย ไปหนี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 โอ้โหตีตะขาบ โอ้ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บตรงนี้มีใครอยู่ไหมไม่น่ามีหรอกนะจริง เงียบกริบเลย ลองบลายไหม โดนได้ไงวะนั่น โอ้สแมชเชอร์ บรา โอเคอันนี้ เอช อี ได้อยู่ เอช อี โอ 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 เค วี สอง ขึ้นมาอีกดิมาอีกดิ มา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  มาเร็วมา โอ้โห บลา
Oh, run!
โอเค
Nope.
ยิงพลาดได้ไงก่อนครับก่อน ไม่ดูเลือดกูดิ รู้รู้รู้เมื่อกี้ยิงพลาดไปนัดหนึ่ง เฮดอีไป ยาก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 
Hey, hey!
เออฆ่าให้แล้วแล้วไงต่อ What? ไม่ตาย <laughs> โอเคตายละ